เคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพร้อม
สวัสดีครับ มาพบกับช่องอ้ายหาเลาะ channel นะครับ ใน EP นี้นะครับ ผมก็จะพาไปเที่ยวชมเขาสามมุขนะครับ อยู่ชลบุรีนะครับผม ด้านบนเขาสามมุขเขาเนี่ยมันมีอย่างแน่นะครับ อยู่ทางชลบุรีนะครับก็ไปมีการเบิงลิงเบิงสถานที่เทิงเขาสามมุขครับ เวลาขับรถขึ้นไปเนี่ย จะพอเจออหย่างแน่นะครับ ก็รับชมเลยครับผม
ลงไม่ได้นะพ่อมีขี้ด้วย จะลงไปปะเพื่อ
ก็ลงไปได้อยู่ ลิงหน่อย
หาเหาให้กันอยู่ แล้วมันก็กินเมมากินหางนี่คือบ้านมันเหรอ ไม่ใช่ อุ้ยอุ้ยเยอะเลยไอ้ทำอย่างกันอุ้ยเอาตัวเล็กอะอยากเอาตัวเล็กไอ้สัตว์นั่นปีนต้นไม้ไม่แก่รู้ตุดไม่แก่หาเห็บหารู้ตุดเฮียนานปีนต้นไม้เล่นต้นไม้ก็จะหักอ๋อเหรออ่ะไปมาปีนแข่งกันมันคืออะไรเนี่ยลิงแดกพริกเป็นด้วยร้อนร้อน
ไปซื้อไปซื้อ
อุ้ยเหี้ย นั่งโคตรเก่าตัวเดิมด้วยนั่งเก่ากว่าเราอีกเย้ไอ้ดินมันอ่ะ เออว่ะไอ้มึงด่ากูปะเนี่ย
ไอ้จังหวะที่ผมย่างขึ้นมาด้านบนเนาะมันจะมีวัดห่างอยู่
ไปจับ
วัดร้างอยู่ข้างบนบ่ล่ะ
มาเร็ว
มันก็จะมีลิงอยู่ประมาณ4-5ตัวเนาะ
ไล่ตัวนี้หนีแล้ว
มีลิงตัวหนึ่งนะครับแล่นนำก้นผมขึ้นมา ลิงตัวผู้เนี่ยผมขึ้นมาจากข้างล่างอะเนาะติดกับถนนที่แบบว่าถนนรถแล่นด้านล่างเนาะมันก็จะแบบว่าพยายามลิงตัวนี้ก็สิพยายามแล่นนำก้นผมนะ
อ่ะตามลงมา
เวลาเขาหันหลังไงหันหลังให้มันมันก็จะแบบเข้ามาใกล้ผมเรื่อยๆผมก็งงกันว่ามันสิเฮ็ดหยังก็ระวังมันอยู่นะครับ
เที่ยวขึ้นมาคือว่ามาส่งมาส่ง
สังเกตเบิ่งครับมันสิเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
ขึ้นมาเบิ่ง
ผมก็ระวังมันตลอด
กลับกับกลับนำกัน
นี่นะครับผมก็ค่อยสังเกตมันดู ผมก็ระวัง ก็ถ่ายวิวก็บ่ได้ดีปานใดเพราะระวังลิงตัวนี้มันเข้ามาใกล้เวลาผมหันกลับไปมันก็อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆนะครับ บ่รู้ว่ามันจะเฮ็ดหยังเนาะเราก็เสียใจบ่ได้เพราะว่าลิงเนาะ
ต้องระวังมัน เอ้ยย่างเร็วเถอะวะ
<laughs> เป็นสัตว์เนาะสัตว์ป่าเนาะ เห็นบ่มันพยายามแบบไล่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นว่าผู้ใดมาเที่ยว บนเขาสามมุขอะ เวลาเราจอดลงไปให้อาหารก็ระวังแล้วกันนะครับ เวลามีปัญหาเวลามันกัดมามันก็ยุ่งยากเราเพราะว่า ผม มีเคสหนึ่งเนาะเขาเจ้าเอามอเตอร์ไซค์ มาแม่นบ่แล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์ไว้นะครับ อันนี้ฝากเตือนไว้เลยนะครับผู้ใดมีหมวกกันน็อกนะครับ อย่าวางไว้เทิงมอเตอร์ไซค์นะครับผมมอเตอร์ไซค์ ไอ้เนี่ยเคสมอเตอร์ไซค์คันเนี้ยชุดเนี่ยสีแดงนะครับหมวกกันน็อกเพิ่นเสียนะครับ เพิ่นวางหมวกกันน็อกไว้เทิงมอเตอร์ไซค์นะครับหมวกกันน็อกเสียบ่รู้ว่าเสียไปไสนะ บ่รู้คนเอาหรือลิงเอาไปเล่นนะครับ
อร่อยไหม
หายไปเลยนะครับฝากไว้นะครับฝากเตือนภัยไว้นะครับหมวกกันน็อกอย่าวางไว้
ไม่ดัง
เทิงมอเตอร์ไซค์นะครับให้ถือนะครับถือไปนำนะครับเบิ่ง
ไม่ได้การหนูอ่ะ
มันคู่เด้
นู่นนี่นั่นให้ถือหมวกกันน็อกมานำนะครับ
เห็นตัวเล็กตัวเล็กกว่ามัน
เพราะว่าเสียใจยังบ่ได้นะครับ <laughs> นั่นแหละครับผมอันนี้เป็นเคสต่อหน้าเลยนะครับผม
ตาโตมากเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะตามีไง มือพี่ปอนที่ทำลูกแล้วมาเกาะ เฮ้ยนี่คือสาว อย่าแย่งนะเว้ยกูมึงน่ะไอ้ดำ ว้า เย้น่ารักว่ะอร่อยไหม อย่ามาแย่งดิ อุ้ยทำไมไม่กลัวตกหรอวะ เดี๋ยวมาอย่ามาแย่งนะเว้ย
แต่ถ้ามันตกนี่จะเป็นยังไงวะ
พ่อมันเลิกลากมึงพิรุษ
เออเลิกลาก
ไม่เห็นมองหน้าเราอ่ะแต่เรื่องมันกัดกันอยู่ ไม่ได้จับหรือเปล่า อุ้ยมันทิ้งเลย มันไม่กิน
ที่ผมก็ได้มาอีกเส้นหนึ่งนะครับตรงนี้อีกเส้นหนึ่งลงมาจาก ตรงที่มีลิงนะ แล้วก็มาถนนอีกเส้นหนึ่งก็จะมีวัดบ่ใหญ่นะครับเป็น วัดน้อยๆนะครับ ก็พาเด็กน้อยลงมาเบิ่งนะครับ ก็ส่วนมากลิงอ่ะที่อยู่เส้นด้านนั้นนะครับ ด้านที่ผมขึ้นไปรอบแรกนะ อีกเส้นหนึ่งลองเบิ่งนะครับลองวนเบิ่งนะครับผู้ใดอยากรู้ว่าลิงมันอยู่จุดใดหลายนะครับผม แต่ด้านนี้บ่มีลิงนะครับเป็นถนนแบบ โล่งๆซื่อๆนะครับ ด้านนี้บ่มีลิง เชิญชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผม
ทุกทิ้งมาแล้วทุกท่าน โคตรสูงอ่ะ ถ้าตกลงไปจะตายแล้ว ไม่ตาย
ครับใน EP นี้ก็เป็น EP สั้นๆนะครับผมเทิงเขาสามมุขนะครับ จะผู้ใดเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับช่องใหม่ช่องน้อยๆนะครับ กด Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเห็นแจ้งคลิปเตือนเข้ามาคลิปใหม่ๆนะครับผม ในคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม
เคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพร้อมกัน ร่วมสุขร่วมทุกข์ผูกพัน ช่วยสู้กันเหมือนอ้ายและน้อง